เอาละครับเจ้าของรถคันนี้ครับพีรเศรษฐ์ นันทวิมลครับ driver เบญจรงค์ชมัยกุลครับ ทีมไทยแลนด์บอลบุ๊กเสือร้ายเมืองสุพรรณ MJ ออเทอท่อไอเสีย BL5 แดงแบ็กแมสเตอร์ ECU Shop โอเมก้า เรเทคพัท โอกุสัก แต่คุณไม่หมดคือมาตั้งแต่เช้า เวลาที่สุดสถิติของรุ่นนี้ครับ 7.5 เมื่อสักครู่นี้เพชรโพยังครับวิ่งไป 7.906 มาดูเบญจรงค์ชมัยกุลครับ เป็นไทยแลนด์ จะทำเวลาได้เท่าไหร่
จริงๆมันมีถุงมือสำหรับมัดยางเลยนะครับ ลองไปหาดูมันเท่กว่านี้และมัดได้ดีกว่าถุงมือ ช่างนะ
ผมว่าก็แบบเป็นของสปอนเซอร์ ได้ออกสื่อด้วย ตัวเท่ด้วย
พี่เอหลีเพลงลงนิดนึง สวยสวยกำลังสวยพี่ เอาละครับ
เอาละครับมาดูครับเร็วกว่า 9 หรือเปล่า
เอาแล้ว
7318 ครับทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยครับ 7318 โดยเบญจรงค์ชมัยกุลครับ รับไป
คุณตะโกนเพื่ออะไรวะ
มันเนี่ย รับไป100,000ครับเพชรเรคคอร์ดครับ